วันนะครับ ก็เท่าๆกับ ปีที่ผ่านมานะครับ ผมก็เคยลงคลิปไปนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ17 วันนะครับ หลังจากที่โผล่ขึ้นมาเห็นนะครับสำหรับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกัน อีกครั้งนะครับกับผมอินทผลัม in Thailand นะครับ อันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาดูจั่นของต้นตัวเมียนะครับ ว่าใช้เวลากี่วันนะครับ กาบจั่นนะครับ ถึงจะแตกนะครับ แล้วก็ผสมเกสรได้นะครับท่านผู้ชมนะครับ นี่นะครับคือจั่น ตัวเมียนะครับ ของต้น ตัวเมียสายพันธุ์ โคไนซี่นะครับ ว่าจะใช้เวลากี่วันนะครับ ก็ผ่านมาก็ประมาณ 3 วันนะครับท่านผู้ชมนะครับ3 วันนะครับ ตัวนี้ก็ มีอยู่2จั่นนะครับ ที่เห็นแทงขึ้นมานะครับ นี่ครับ จั่นนะครับ สองจั่นนะครับสำหรับต้น สายพันธุ์โคไนซี่นะครับ ที่ปลูกจากหน่อนะครับ ปลูกจากหน่อนะครับ ก็ปีเศษๆนะครับสำหรับ หน่อนี้นะครับ หลังจากที่ ปลูกลงดินนะครับ ก็แทงจั่นแล้วนะครับ ก็มาดูนะครับ ว่าใช้เวลากี่วันนะครับกาบจั่น ถึงจะแตกแล้วก็ ผสมเกสรได้นะครับ ก็สูงขึ้นมานะครับ จากปลายจั่นก็ประมาณ 10 เซนติเมตรได้นะครับ ถ้าวัดก็ประมาณ 10 เซนติเมตรนะครับท่านผู้ชมครับ ผ่านไป 14 วันนะครับ 14-15 วันนะครับ ย่างเข้าสู่วันที่ 15 นะครับ ยาวขึ้นนะครับสำหรับจั่น ตัวเมียนะครับ จะเป็นยาวๆครับ ขอบเกือบเสมอกันนะครับ นี่คือจั่นตัวเมียครับ ผ่านไป 14-15 วันนะครับคุณผู้ชมนะครับ หลังจากที่แทงขึ้นมานะให้เห็นนะครับ ยาวก็น่าจะ ฟุตกว่าๆแล้วนะครับ ฟุตกว่าๆน่าจะมีนะครับ17-18 นิ้วนะครับ ความยาวนะครับ มาดูจันนี้นะครับที่อยู่อีกด้านหนึ่งนะครับ ก็ เริ่มยาวเหมือนกันนะครับแต่จันนั้นจะยาวกว่านะครับ อันนี้ก็จะประมาณ1ฟุต นะครับเศษหรือประมาณ14นิ้วนะครับ ความยาวของจันนะครับ นี่ก็จันตัวเมียนะครับ ก็ต้องรอดูนะครับจะใช้ระยะเวลา กี่วันนะครับ หลังจากที่แทงขึ้นไม่เห็นในส่วนปลายเล็กน้อยนะครับ ก็จะรู้นะครับว่ากี่วันนะครับ อีกคงไม่กี่วันหรอกครับ จันจะแตกนะครับ กาบจันก็ ตัวส่วนที่เป็นนวลๆนะครับที่ บรรจุนะครับบรรจุ เกสรตัวเมียนะครับก็เริ่มเสียตัวขึ้นตึงๆนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ต้องรอดูนะครับว่าอีกกี่วันนะครับ แต่ละปีอาจจะ แตกต่างกันเล็กน้อยนะครับในการ ที่กาบจันจะแตกนะครับอายุของจันนะครับ ที่จะจันจะแตกแล้วก็ผสมเกสรได้นะครับว่ากี่วันนะครับ ต้องติดตามกันอีกนะครับ เข้าสู่วันที่17นะครับหลังจากที่ เห็นนะครับเห็นปลายจันโผล่ขึ้นมานะครับ นี่ก็ผ่านไป17วันนะครับท่านผู้ชมนะครับ กาบจันแตกนะครับ น่าจะแตกช่วงหัวค่ำเมื่อวานหรือเมื่อคืนนี้เองนะครับท่านผู้ชม ครับ กาบจันแตกแล้วนะครับสำหรับจันตัวเมียนะครับ สายพันธุ์โคนิซี่นะครับจัน ค่อนข้างยาวนะครับ ค่อนข้างยาวนะครับ ก็น่าจะประมาณ40กว่า เซนติเมตรนะครับสำหรับต้น อายุ ปีเศษๆนะครับปี7เดือนนะครับ ก็เป็นต้นที่ปลูกจากหน่อนะครับ หน่อ สายพันธุ์โคนิซี่เพาะเนื้อเยื่อนะครับ แล้วก็อีกจันหนึ่งนะครับก็กาบจันก็แตกเหมือนกันนะครับ แตกพร้อมกันนะครับท่านผู้ชมนะครับนี่ครับ แตกพร้อมกันเลยนะครับ ก็สรุปนะครับ ว่ากาบจั่นตัวเมียนะครับ หลังจากที่เห็นโผล่ขึ้นมานะครับ จากซอกของ โคนก้านใบกับลำต้นนะครับ ก็ใช้ระยะเวลานะครับ จากที่โผล่ขึ้นมาให้เห็นนะครับแล้วก็กาบจั่นแตกนะครับ ก็ประมาณนะครับประมาณ17วันนะครับ ก็เท่าๆกับ ปีที่ผ่านมานะครับผมก็เคยลงคลิปไปนะครับก็ประมาณนี้ครับ17วันนะครับ หลังจากที่โผล่ขึ้นมาเห็นนะครับสำหรับ จั่นของต้นตัวเมียนะครับ17วันนะครับ กาบจั่นแตกนะครับคุณผู้ชม ก็เคยลงคลิปไปในปีที่ผ่านมานะครับก็ประมาณ17วันนะครับ แต่ปีที่ผ่านมานั้นเป็นสายพันธุ์ มะฮีเหลืองนะครับพอเนื้อเยื่อนะครับ ในปีที่ผ่านมาปีนี้ เป็นของสายพันธุ์โคนซี่นะครับ ที่ลงคลิปให้ท่านผู้ชมได้ รับชมรับทราบกันนะครับว่า จันทร์ใช้ระยะเวลากี่วันนะครับ กาบจันทร์ถึงจะแตกนะครับก็17วันนะครับประมาณนะครับ17วันนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอบคุณทุกกำลังใจครับสวัสดีครับ ใช้ระยะเวลา17วันนะครับ ประมาณ17วันนะครับกาบจันแตกนะครับ